สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว อะโวคาโดสายพันธุ์ดังตัวท็อปของสวน อะโวคาโดมิวแทนค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเขาแก่เขาจะแต้มสีตรงนี้ พอสุกแล้วเนี่ยสีเขาก็จะลามขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้กำลังทานเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเนาะว่า เนื้อและรสชาติเขาเป็นแบบไหนเนาะ ทานอะโวคาโดน่ะ การทานอะโวคาโดเราต้องเลือกทานว่า ระดับไหนถึงจะอร่อย เราชอบแบบไหนเนาะ แต่ที่สวนชอบแบบนี้ค่ะ ระยะขนาดนี้เราจะเรียกว่าระยะห่าม ยังไม่สุกมากจนเกินไป เป็นระยะที่กำลังอร่อยค่ะ วันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะคะ อันนี้ที่ A21 ค่ะ ที่สวนลูกที่ร่วงเมื่อวานนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปิตาโก อันนี้บูนี่ค่ะ เดี๋ยวผ่าตัวนี้ให้ดูดีกว่า ผ่าให้ดูก่อนเนาะ โอ้ ก็น่าจะกำลังกินเลย กำลังทานเลยค่ะ จริงๆสายพันธุ์เนี้ยลูกเขาใหญ่มาก ร่วง ลูกใหญ่ แต่ถ้าผลเล็กสุดก็จะประมาณ 6-7 ขีด ลูกนี้ก็ 6 ขีดครึ่งนะคะเนี่ย ปีนี้ติดน้อยค่ะ โอ้โห ไม่อยากอวดเลย เนื้อสวยมาก เห็นไหมคะ เนื้อเขาสวยแบบนี้เลย กล้องอาจจะขาวไปนิดนึง แต่จริงๆเนื้อสวยมากค่ะ เนื้อสวย หอม หอมมาก กล้องขาวไปหน่อยอ่ะ ไม่รู้นะมันเป็นที่กล้องเนาะ เดี๋ยวจะหันมุมตรงไหนให้ดูเนาะ อยากให้เห็นจังเลย เหลืองมาก มองด้วยตาเปล่า เหลืองกว่าในกล้องอีกอะ สีเหลืองและเนื้อเห็นไหมคะ เนื้อเขาจะเนียนละเอียดมาก เนื้อเนียนละเอียด เม็ดก็ไม่ใหญ่เห็นไหมคะ ระหว่างเม็ดกับเนื้อมันจะสมดุลกัน เม็ดจะเล็กกว่า เนื้อหนาดีอยู่ค่ะ วันนี้ทานอะโวคาโดทั้งวันเลยอะ นี่ค่ะ สวยเห็นไหม ชั้นวิตามิน อยู่นี่นี่ แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะ เปลือกนี่จะร่อนออกมาแล้วค่ะเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเขาเลย เห็นไหม เปลือกหนาค่ะ เปลือกหนามาก แล้วก็ ร่อนออกจากเปลือกได้โดยง่าย อยากให้ได้ชิม ตัวนี้เป็นตัวที่เปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้เลยอะ เขาไปของเขาคนเดียวเลย เขาจะมันเหนียวมันติดหวาน เป็นอะโวคาโดลูกใหญ่ที่มันเหนียวติดหวาน ต้องกินให้ถูกระยะด้วยนะคะ ทุกสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเหนียวมันแค่ไหน ถ้าปล่อยให้งอม มันก็จะไม่อร่อยอ่ะ มันก็จะเละ แต่อันนี้เนี่ยระยะนี้กำลังอร่อยเลย อร่อยมาก พูดถึงว่า ถ้าเปรียบเทียบกับบูนี่ก็คนละอย่างนะคะ คนละอย่าง ตัวเนี้ย ไม่เหนียวขนาดบูนี่ แต่ก็ยังถือว่า เหนียวมันอยู่อีกระดับหนึ่ง มันอร่อยเลยล่ะค่ะ มันเป็นรสชาติที่เขาเรียกว่ารสชาติละมุน รสชาติพอดีพอดีนะคะ กินแล้วก็จะมันหวานสำหรับคนที่ หัดทานอะโวคาโดใหม่ๆ ตัวเนี้ยค่ะ ออกหวานติดปลายๆ แล้วจะเหนียวมัน อร่อยค่ะ น่าปลูกค่ะ ตัวเนี้ยสวยทั้งสี สวยทั้งสี สวยทั้งเนื้อ แล้วก็ที่สำคัญคือผลใหญ่น้ำหนักดี ผลเขาใหญ่สุดก็ตั้งแต่กิโลประมาณกิโล2กิโล3ค่ะ ถ้าลูกที่สมบูรณ์เลยเนาะ ของปีก่อนๆนู้นน่ะ จะลูกใหญ่สวยมาก อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นอะโวคาโดที่ แก่แล้วเก็บง่าย คือเขาแก่แล้วเขาแต้มสีเนาะ เขาจะแต้มสีตรงที่เคยเอาให้ดูเนาะ ตรงก้นเนี่ย แล้วเขาก็จะค่อยสุกลามขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ย สุกลามขึ้นมาแบบเนี้ย อร่อยค่ะ แต่ส่วนตัวว่าลูกขนาดนี้กำลังพอดีนะ กินเพลินเลยแหละ ถ้าใหญ่เกินก็กินไม่หมดเนาะ มันต้องกินทั้งครอบครัวเนาะ แต่ว่า มันอร่อยค่ะ มันกินเพลิน มันเป็นอะไรที่ smooth มาก คือมันไม่หนัก มันเป็นที่ทานได้เรื่อยๆ ทานเพลินทานหมด มันอร่อยอะค่ะ เปลือกหนาเห็นไหมคะ ความหนาของเปลือก เนื้อเนี่ยเด้งออกมาเลย มันจะเป็นอะไรที่มันละมุนติดหวานปลายๆ ปีหน้าล่ะค่ะ น่าจะมีให้ลูกค้าได้ชิมบ้าง เพราะว่า มันเหนียวมันมาก ขออนุญาตค่ะ อร่อยค่ะ กินคนเดียวก็หมดนะเนี่ย กินคนเดียวก็หมด อร่อย ปีหน้าน่ะ อาจจะมีให้ลูกค้าได้ชิมบ้างค่ะ ปีนี้ก็เขาติดผลผลิตน้อยเนาะ แล้วก็ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วย เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีเนาะ ปีนี้อากาศแห้งแล้งมาก แต่ว่าเขาติดนี่ก็ในอากาศขนาดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วล่ะค่ะ ที่สวนมีกิ่งพันธุ์จำหน่ายค่ะ มีเป็น2ไซส์ จะมีไซส์ตั้งแต่ 30-35 เซนขึ้นไปเนี่ย อีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณ 650 รวมส่ง แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์สักอายุประมาณ 1 ปีก็จะประมาณ 50-60 เซน หรืออาจจะเกินนั้น ก็จะอยู่ที่ราคา 1,650 รวมส่งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไซส์เข่งอีก เป็นไซส์ใหญ่ คือที่สวนจะมีทำไว้หลายไซส์เลยนะคะ ส่วนมากก็จะโตไม่ค่อยทันเนาะ พอลงไซส์เข่งได้สักประมาณสัก 50-60 มันก็จะเริ่มจะไปหมดอย่างเงี้ย คนที่เขาอยากเป็นสวนเร็ว เขาก็จะลงไซส์ใหญ่เนาะ เพราะว่าไซส์ใหญ่อะ คือไปเลี้ยงไม่นานอะ ปีหนึ่งเข้าปีที่2 สมบูรณ์ดีติดผลทันที เขาเป็นอะโวคาโดที่ติดผลง่าย แล้วก็ทนแล้งด้วยค่ะ อยากให้ปลูกกันเยอะๆค่ะ มิวแทนนี่ตอบโจทย์เลยนะคะ อร่อยค่ะ เป็นอะโวคาโดลูกใหญ่ที่อร่อยได้โดยที่ไม่อายใครเลยค่ะ สำหรับอะโวคาโดลูกใหญ่ๆเยอะๆ ที่จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ เพราะว่าบางพันธุ์ก็ส่วนมากลูกใหญ่มันจะไม่ค่อยเหนียว ไม่ค่อยมัน แต่อันนี้มันจะออกเหนียวมันและติดหวานปลายๆ คือถ้าเทียบกับคิวบา อร่อยกว่าคิวบาค่ะ เนื้อมันแน่น คิวบามันจะหวานเนาะ มันจะออกหวานและเนื้อมันจะออกฟูนิดนึง มันก็หวานมันอร่อยอีก มันคนละอย่างอะค่ะ มันอร่อยคนละแบบ น่าปลูกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่ไร่เพชรพญาเย็นนะคะ 0649655614 ค่ะ หรือถ้าลูกค้าสนใจอยากจะมาดูที่สวน ช่วงนี้ที่สวนจะมีผลผลิต จะมีอะโวคาโดหลายสายพันธุ์ที่แก่จัดรอลูกค้าพอได้ชิมจะได้ตัดสินใจเนาะ ก็ถ้ามาช่วงเดือนนี้ก็จะมีบูนี่แก มี PY9 มีปีเตอร์โก ปีเตอร์โกก็น่ารักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกเล็กเขา แต่เนื้อหนามาก เห็นไหมคะ เนื้อหนาแล้วก็เหลือง ตัวนี้จะออกหวานชัดเจนเลยค่ะ ออกหวาน ถามว่าเปรียบเทียบกับโกเมน หวานแบบไหน โกเมนจะหวานมัน อันนี้ก็จะหวานอ่อนกว่าโกเมนนิดนึง นิดเดียวค่ะ นิดเดียว แต่ก็อร่อยมาก ละมุน เหนียว น่าทานค่ะ ถ้ามาช่วงนี้จะถึงเดือนนี้สิงหาเนาะประมาณกันยาก็ยังพอมีอยู่ค่ะ ก็จะมีปีเตอร์โก มีโกเมนนี่ก็มีบ้างจะเหลือปรับลายแล้วค่ะ โกเมนก็เริ่มจะหมดแล้วเนาะก็จะมี PY9 ชุด 2 ที่จะแก่ตามมาเนาะแล้วก็จะมีบูเจต ที่สวนนะคะ แล้วก็ยังเหลือ TA21 ยังเหลืออยู่แล้วก็มีบูนี่ ใครอยากชิมให้มาช่วงนี้สิงหาถึงกันยานะคะ ยังพอมีลูกให้ชิม ชิมแล้วก็จะได้ตัดสินใจว่าเราจะลงสายพันธุ์ไหนดี เชียร์มิวแทนค่ะ กิ่งพันธุ์ก็ยังไม่พอขายเลยค่ะ ขายดีมาก ตัวนี้อร่อยมากค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม อร่อย